สวัสดีครับผมอันเตอร์เจ้าของร้านเพื่อนซิ่งคาร์วอตร้านของเราตั้งอยู่ในถนนเรียบพองสามรถตัวนี้ดัดแปลงมาจากรถไฮแลนเดอร์ตัวสูงจับมาทำเป็นยีราฟแคะภายนอกตัวรถเราจะใส่เป็นประตูคาร์บอนของมอนต้าส่วนงานภายในห้องโดยสารผมเรียกให้เฮียเส่งไอรอนบาร์เป็นคนเก็บรายละเอียดให้ โดยใช้เป็นบกเบาะเคอร์กี้ทั้งหมด3ตัวข้างหลัง2ตัวแล้วคนขับตัวหนึ่งเพราะว่าด้านข้างมีแผนจะใส่ถังน,อน็อตภายในห้องเครื่องเราจัดเก็บสายไฟใหม่โดยอาจารย์หน่อยไฟซิงแล้วก็ทําการโปรอุดรูที่ไม่จะเป็นส่วนชุดอินเตอร์เราก็เลือกใช้งานของชัตเทอร์โบระบบเบรคของ HYB ทํากันเองที่ร้านครับส่วนล้อปกติ ผมใส่เป็น D1SF ผมเห็นมีรถเก่งเขาใส่ D1SE มาก็เลยลองจับจับมาใส่ดูหน้าตาออกมาสวยเลยครับดูสว่างขึ้นวิธีการโหลดของเรานะครับไปกึงล็อกใหม่เพื่อให้มันโหลดลงได้เยอะกว่าเดิมข้างหน้าจะโหลดลงไปประมาณ3นิ้วได้ครับด้านหลังเราได้ทำการเลาะแหนบแล้วก็ย้ายแหนบลงไปไว้ข้างล่างแล้วก็ดัดแหนบช่วยไป2นิ้วใส่โช๊คโหลดไป3นิ้วรวมเป็น5นิ้วครับ ตก่ยัง255 50 18ไม่ติดนะครับพอดีเลยพอดีเต็มซุ้มเลยครับ